เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระปูนองค์ใหญ่สมเด็จพระชินสีประทีปแก้วหลวงพ่อโตหน้าตัก
อินเว
10 เมตร สูง 15 เมตร ณ วัดปางสุด ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 20-28 พฤษภาคม 2566 วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 พิธีบวงสรวงและเริ่มหล่อเทปูนตลอด 7 วัน จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกา พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลในองค์พระ
เชิญพี่น้องร่วมบุญร่วมใจ
วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา เทปูนหล่อพระเศียรปิดท้ายสำริดผล พร้อมทั้งได้ฟังเทศจากพระอาจารย์ราชันอริโย
ด้วย
พระครูวาทีพัชระโสพล
ขอบคุณ ที่เมตตา โยมลุงโยมป้า โยมตาโยมยาย
นักแหล่ชื่อดังระดับประเทศในเรื่องอานิสงส์การสร้างองค์พระสมเด็จพระชินสีประทีปแก้ว
ทำเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธามัน
ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพและเปิดโรงทานบารมีร้านขาการละเล่นตลอดงานได้ที่วัดปางสุดโทร 081-037-5022 อุปถัมภ์การก่อสร้างโดยอาจารย์ชัยพร้อมด้วยคณะบารมีปู่โต
ว่าโยม ขอให้โยมร่ำรวยเสด็จ โยมแม่เอาเป็ดสุรินมาก็ถวายอร่อยมากเลยแม่เป็ดสุรินทร์จ้ะใช่ใช่
อ๋อที่ฉันเนี่ยเหรอ
อยากเห็นใกล้ๆ
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระปูนองค์ใหญ่สมเด็จพระชินสีประทีปแก้วหลวงพ่อโตหน้าตัก
อินเว
10 เมตร สูง 15 เมตร ณ วัดปางสุด ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 20-28 พฤษภาคม 2566 วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 พิธีบวงสรวงและเริ่มหล่อเทปูนตลอด 7 วัน จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกา พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลในองค์พระ
เชิญพี่น้องร่วมบุญร่วมใจ
วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา เทปูนหล่อพระเศียรปิดท้ายสัมฤทธิ์ผล พร้อมทั้งได้ฟังเทศน์จากพระอาจารย์ราชัน อริโย พระครูวาทีพัชระโสพล
ขอบคุณ ที่เมตตา โยมลุงโยมป้า โยมตาโยมยาย
นักแหล่ชื่อดังระดับประเทศในเรื่องอานิสงส์การสร้างองค์พระสมเด็จพระชินสีห์ประทีปแก้ว
ทำเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธา
ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพและเปิดโรงทานบารมีร้านขาการละเล่นตลอดงานได้ที่วัดปางสุดโทร 081 037 5022 อุปถัมภ์การก่อสร้างโดยอาจารย์ชัยพร้อมด้วยคณะบารมีปู่โต
ได้เจอโยมนั้นแสนสบายใจ ว่าโยม ขอให้โยมร่ำรวยเสด็จ โยมแม่เอาเป็ดสุรินมาก็ถวายอร่อยมากเลยแม่เป็ดสุรินจ้ะใช่ใช่
อ๋อที่ฉันเนี่ยเหรอ
อยากเห็นใกล้ๆ